สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในช่วงเช็คเรตติ้งนะคะ เช็คเรตติ้งเป็นช่วงใหม่นะคุณหม่องตั้งใจที่จะนำผลิตภัณฑ์พวกสกินแคร์อาหารเสริมต่างๆในท้องตลาดเนี่ยค่ะมารีวิวโดยนำผลิตภัณฑ์หลายๆสูตรเนี่ยนะคะมาเปรียบเทียบให้เห็นเนาะว่าสูตรไหนดียังไงสูตรไหนเหมาะกับใครนะคะแล้วก็สัปดาห์นี้นะคะหม่องจะชวนคุณมาเช็คเรตติ้งโลชั่นน้ำตบของฮาดะลาโบนะที่มีทั้งหมด5สี5สูตรนะคะว่าดีจริงสมคำล่ำลือไหมแต่ละสูตรเหมาะกับใครใช้ยังไงเดี๋ยววันนี้รู้กันค่ะและแน่นอนว่าช่วงเช็คเรตติ้งเนี่ยก็จะเป็นความตั้งใจของหม่องนะคะที่หม่องอยากจะตอบแทนคุณที่เป็นแฟนตัวยงนะโดยการแจกรางวัลให้นะคะอาทิตย์นี้เรายังคงอยู่กับเลอซาชาอีกเช่นเคยนะก็จะแจกให้เป็นตัวเลอซาชานะคะที่เป็นไดร์เป่าผมนะแบบเป็นมินิไดร์นะคะพกพาได้เนาะอันนี้เป็นครีมโนบุ all in one นะคะก็ประกอบไปด้วยคอลลาเจนแล้วก็ส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวลดเลือนริ้วรอยให้ผิวใสนะอันนี้มูลค่า590 บาทแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะยังมีพรีมโนบุที่เป็นตัว night cream นะคะแจกให้อีกก็เป็นคอลลาเจนเช่นกันอันนี้ใช้ทากลางคืนนะคะส่วนนี้ทาได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะตัว night cream เนี่ยมูลค่าอยู่ที่ประมาณ630 บาทค่ะอันนี้ก็จะแจกให้ทาง YouTube 1 รางวัลแล้วก็ Facebook ที่เป็นแฟนตัวยงอีก1รางวัลนะคะก็อย่าลืมนะใครที่มีเครื่องหมายเพชรสำหรับแฟนตัวยงที่อยู่ทาง Facebook เนี่ยมองให้ไปเลยนะคะส่วนทาง YouTube เนี่ยเดี๋ยวแจ้งตอนท้ายนะคะว่าเดี๋ยวให้เข้ามาทำอะไรน้ำตบหรือว่าพวก water essence เนี่ยเนาะความเข้าใจในสมัยก่อนเนี่ยเราจะใช้สำหรับการเตรียมผิวนู่นนั่นนี่เพื่อที่จะให้ผิวเนี่ยพร้อมสำหรับการบำรุงในขั้นตอนถัดไปนะคะแต่ว่าทุกวันนี้น้ำตบมองว่ามันเป็นมากกว่านั้นแหละก็คือเขายังใส่ตัวบำรุงนู่นนั่นนี่มาเยอะแยะเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับน้ำตบ5สูตรของฮาดะลาโบะเนี่ยวันนี้เรามาดูกันว่าคุณสมบัติที่เขาเคลมมาเนี่ยมันดีจริงมากน้อยแค่ไหนนะรวมถึงแต่ละสูตรเหมาะกับใครแบบที่หม่องได้บอกไปแล้วนะคะที่คุณเห็นเป็นขวดใหญ่ขวดเล็กเนี่ยอันนี้คือจริงๆหม่องใช้จริงนะตัวขวดสีน้ำเงินเนี่ยหม่องเคยใช้เมื่อนานมาแล้วนะคะส่วนสีขาวเนี่ยหมดไปแล้วนะไม่เหลือแล้วนะคะสูตรสีเขียวเนี่ยเพิ่งมาลองนะคะส่วนตัวขวดเล็กๆทั้งหลายไอ้สีแดงนี่ก็หมดไปแล้วไม่ได้ใช้นานแล้วนะคะส่วนสีทองเช่นกันเพิ่งมาลองนะคะแต่ว่าเขามีปรับสูตรใหม่นิดนึงนะเนื่องจากว่าตัวสีขาวเนี่ยตอนที่แคสสูตรเนี่ยหม่องกับน้องอูเนี่ยดูกันว่า มันมีตัวสูตรที่เปลี่ยนใหม่นะคะเพราะฉะนั้นสีขาวเนี่ยก็เลยเพิ่งซื้อมาลองอีกรอบนะคะเพราะว่าสูตรมันเปลี่ยนจากเดิมไปนิดนึงนะคะงั้นก็วันนี้ที่เราจะรีวิวเป็นสูตรใหม่กันนะคะมาเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มทีละสูตรกันเลยค่ะสูตรแรกก็คือ hadalabo Premium Whitening Lotion Moist นะคะก็จะเป็นสูตรสีน้ำเงินนะเขาก็จะหน้าตาออกแนวหนืดกว่าน้ำนิดนึงนะคะขาวๆขุ่นๆแบบนี้ตอนใช้เนี่ยก็รู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นนะคะมองว่าเหนอะเล็กๆนะคะอันนี้ไม่มีกลิ่นนะคะส่วนนี้ทางแบรนด์เคลมมา2เรื่องหลักๆด้วยกันก็คือเรื่องแรกเรื่องขาวใสนะคะส่วนอีกเรื่องก็คือเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นผิวในส่วนของการเป็น whitening เนี่ยค่ะสูตรนี้มีสารที่ช่วยให้ความขาวใสหลักๆเนี่ยอยู่แค่ประมาณตัวเดียวนะก็คือตัว tranexamic acid สารนี้จริงๆถ้าเป็นยากินเนี่ยเขาจะใช้สำหรับในการห้ามเลือดแต่ว่าผลข้างเคียงเนี่ยทำให้ผิวขาวใสขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆสูตรที่เป็นพวก whitening หรือแม้กระทั่งครีมทาฝ้าต่างๆเนี่ยก็มักจะนิยมเอามาใช้เป็นสาร whitening เพื่อช่วยผิวขาวใสขึ้นมีการทดลองนำผู้หญิง 84 คนโดยแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเป็นกลุ่มควบคุมส่วนอีกกลุ่มเนี่ยให้ใช้ Tranexamic Acid เพราะว่าช่วง 2-3 เดือนแรกเนี่ยค่ะสีของฝ้าดูจางลง แล้วก็ขนาดของฝ้าก็ดูเล็กลงด้วยนะคะ Tranexamic Acid เนี่ยเป็นเครื่องสำอางนะคะคุณตามกฎอย.ปี 61 เนี่ยเขาห้ามใส่เกิน 3% เพราะถ้าเกิน 3% เนี่ยก็จะกลายเป็นพวกยารักษาฝ้าไปละ จริงๆในสูตรเขาก็มีพวกวิตามินที่มาช่วยในเรื่องของความขาวใสแต่ว่าใส่มาน้อยนะคะ ก็น่าจะหวังผลได้แค่ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระซะมากกว่าหม่องเองใช้จริงๆหม่องใช้หมดมาขวดนึงแล้วนะคะ อันนี้เป็นขวดใหม่นะ ในเรื่องของความขาวใสเนี่ยหม่องยังไม่ได้เห็นผลสักเท่าไหร่ แต่ว่าสำหรับฮาดะลาโบเนี่ยหม่องอาจจะชอบในแง่ของความที่มันใช้ง่ายเนื่องจากมันเป็น water essence มันเป็นน้ำตบอะเนอะมันรู้สึกไม่ได้เหนอะหนะจนเกินไปเบาสบายผิวอะไรเงี้ยค่ะ ในเรื่องของความขาวใสสำหรับสูตรนี้หม่องให้ 4 เต็ม 10 ค่ะ ส่วนในเรื่องของความชุ่มชื้นเขามีสารให้ความชุ่มชื้นที่เป็น humectant ที่ทำหน้าที่ดูดน้ำเนี่ยนะคะ อยู่ 2 ตัวก็คือ diglycerin แล้วก็ butylene glycol ในสูตรยังมีวิตามิน E นะ มีโซเดียม hyaluronic มี hydroxide hyaluronic acid นะคะ แต่ว่าอาจจะใส่มาในประมาณนิดๆหน่อยๆอ่ะวันนี้มี 2 ไซส์นะคะ ไซส์เล็ก 129 บาท ไซส์ใหญ่อยู่ที่ประมาณ 580 บาทหม่องรู้สึกว่าในด้านของความชุ่มชื้นเวลาใช้ที่ก็สบายผิวดี แต่สำหรับคนที่ผิวแห้งมากๆเนี่ยมันอาจจะเอาไม่อยู่เนื่องจากว่ามันไม่ค่อยมีสารที่มาช่วยเคลือบป้องกันการระเหยของน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นในแง่ของการเป็นมอยเจอไรเซอร์เนี่ยให้ 5 เต็ม 10 ค่ะ สูตรต่อมานะคะก็จะเป็นตัว hadalabo Blemish and Oil Control Hydrating Lotion นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรสีเขียวเนาะ เนื้อโลชั่นเขาเนี่ยค่ะ ก็จะคล้ายๆกับสูตรแรกนะ แต่หมองว่าอาจจะไม่ได้หนืดเท่ากับสูตรสีน้ำเงินนะ ไม่เหนอะหนะผิวนะคะ แต่ว่าเวลาใช้จะได้กลิ่นของแอลกอฮอล์แล้วก็เมนทอลเล็กๆเนาะสูตรสีเขียวเนี่ยทางแบรนด์เขาก็เคลมมา 2 เรื่องหลักๆนะคะ เรื่องแรกก็จะเป็นเน้นควบคุมมันลดสิว ส่วนเรื่องที่ 2 ก็จะเป็นการให้ความชุ่มชื้นผิวนะ ก็อย่างที่ว่านะว่าฮาดะลาโบเนี่ยเขาเน้นไปที่เรื่องของการให้ความชุ่มชื้น ในเรื่องของการเป็น anti blemish หรือว่าลดสิวเนี่ยนะคะ สูตรนี้เนี่ยมีสารที่มาช่วยหลักๆ อยู่แค่ตัวเดียว ก็คือสารสกัดจากพลูคาวนะคะ จากฐานข้อมูลสมุนไพรไทยเนี่ยเขาได้นำสมุนไพรไทยทั้งหมด 19 ชนิดมาสกัดนะคะ แล้วก็ทดสอบการต้านเชื้อ P. acne ซึ่งเป็นเชื้อที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสิวเนี่ยนะ พบว่าพลูคาวเนี่ยสามารถที่จะต้านเชื้อ P. acne อยู่ในระดับที่ดี สกินแคร์อะไรก็ตามที่เป็นสูตรรักษาสิวเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะใส่สารที่ต้านการระคายเคืองมาด้วยสูตรนี้ก็ใส่มาเช่นกันนะคะ ใส่มา 3 ตัวนะคุณมีสารสกัดจากชะเอมเทศ ลูกเดือยแล้วก็คาโมไมล์นะคะ ที่สำคัญสูตรนี้เขาก็มีแอลกอฮอล์นะอยู่เป็นลำดับต้นๆในสูตรเลย ซึ่งสูตรที่ใช้รักษาสิวเนี่ยส่วนใหญ่เขามีแอลกอฮอล์ผสมเนื่องจากว่าแอลกอฮอล์เนี่ยก็มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อได้นะคะ แต่อย่างที่บอกว่าแอลกอฮอล์มันก็ทำให้น้ำระเหยเร็วอะเนาะมันดึงน้ำออกจากผิวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้บางคนเนี่ยใช้แล้วรู้สึกว่าผิวแห้งได้ หรือระคายเคืองได้ มีสารที่เป็นมอยเจอไรเซอร์ให้ความชุ่มชื้นอยู่หลักๆ 4 ตัวด้วยกันค่ะ จริงๆ 4 ตัวนี่ถือว่าเยอะพอสมควรนะ ขวดเล็กราคา 119 บาท ส่วนขวดใหญ่ 520 บาทค่ะ ข้อดีของสูตรนี้ก็คือมอยเจอไรเซอร์เนี่ยนอกจากเขาจะมีสารที่ให้ความชุ่มชื้นผิวแล้วเขายังมีสารที่มาคอยเคลือบป้องกันการระเหยของน้ำออกจากผิวด้วยหม่องเคยพูดไปหลายรีวิวแล้วนะคะว่าถ้าเราเติมความชุ่มชื้นกับผิวให้เพียงพอเนี่ยมันจะช่วยลดความมันได้ด้วย เนื่องจากว่าถ้าผิวเราขาดความชุ่มชื้นเนี่ยร่างกายจะผลิตน้ำมันออกมาเคลือบผิวนะเพราะว่ามองว่าผิวแห้งใช่ไหมแต่ถ้าเกิดผิวเราชุ่มชื้นเพียงพอเนี่ยการผลิตน้ำมันก็จะน้อยลง แต่อย่างที่บอกค่ะถึงแม้จะมีสารให้ความชุ่มชื้นเข้ามาเยอะนะแต่เขาก็มีแอลกอฮอล์ที่ทำให้พวกน้ำหรืออะไรต่างๆเนี่ยระเหยออกจากผิวได้เร็ว ซึ่งมันจริงๆเลยเพราะว่าหลังทาเนี่ยหม่องรู้สึกได้เลยว่ามันไม่ได้แบบรู้สึกชุ่มชื้นอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นในแง่ของความชุ่มชื้นให้3เต็ม10ค่ะส่วนในแง่ของการควบคุมความมันแล้วก็ลดสิวเนี่ยหม่องให้ที่5เต็ม10แล้วกัน ต่อไปสูตรที่3นะคะก็คือ ฮาดะลาโบ Hydrating Lotion Light ค่ะขวดนี้ก็จะเป็นสูตรสีขาวนะคะหลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่เนาะเดี๋ยวให้ดูตัวเนื้อโลชั่นนะก็จะเป็นเนื้อโลชั่นใสๆนะคะอันนี้ใสเลยไม่มีขุ่นนะเวลาทาก็รู้สึกว่าแบบชุ่มชื้นนะคะความรู้สึกเนี่ยให้ความรู้สึกว่าชุ่มชื้นมากกว่าสูตรสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวนะไม่มีกลิ่นนะคะลื่นๆหน่อยนะแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าเหนียวเหนอะนะอย่างที่บอกว่าตัวสีสูตรสีขาวเนี่ยค่ะมันเคยใช้มานานแล้วนะอันนี้คือขวดเก่านะคะแต่ขวดใหม่เนี่ยเขามีการปรับสูตรมานิดนึงแต่ว่าคุณสมบัติก็ยังคงเดิมนะคะสูตรสีขาวเนี่ยเคลมมาหลักๆแค่เรื่องเดียวเลยก็คือเรื่องการให้ความชุ่มชื้นผิวโดยเขาใส่ hyaluronic acid มาถึง4โมเลกุลนะคุณตัวแรกก็จะเป็น high size hya ชื่อก็บอกว่า high size นะก็คือจะเป็น hyaluronic acid โมเลกุลใหญ่ที่ทำหน้าที่ให้ผิวอุ้มน้ำนะคะเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวชั้นนอกตัวที่2จะเป็น medium size hya ก็ทำหน้าที่เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวชั้นในเพราะว่าโมเลกุลเขาจะเล็กกว่า high size hya นะคะก็สามารถที่จะซึมเข้าสู่ผิวได้ลึกกว่าตัวที่3เป็น hydrolyzed hyaluronic acid นะคะอันนี้เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวชั้นในได้ลึกสุดนะเพราะว่าขนาดโมเลกุลเล็กสุดเลยก็ซึมเข้าสู่ผิวได้ลึกสุดนะคะลึกกว่า2ตัวแรกตัวที่4จะเป็น super hyaluronic acid นะคะตัวนี้สามารถที่จะอุ้มความชุ่มชื้นคืออุ้มน้ำให้กับผิวมากถึง2เท่าเมื่อทำงานร่วมกับตัวโซเดียมไฮยาลูโรเนตไฮยาหรือว่า hyaluronic acid เนี่ยค่ะถือว่าเป็นกิมมิคของฮาดะลาโบะทุกสูตรนะเพราะว่าเขาเป็นสูตรแรกๆที่มีการนำไฮยามาใช้แล้วก็ได้อธิบายถึงการใช้ไฮยาหลายๆโมเลกุลเพื่อที่จะซึมผิวได้ลึกในระดับชั้นที่แตกต่างกันจากงานวิจัยเนี่ยค่ะเขาให้ผู้หญิงประมาณ33คนเนี่ยมาใช้ตัว nano hyaluronic acid บริเวณรอบดวงตานานสักประมาณ8สัปดาห์นะคะก็2เดือนนะเนาะเพราะว่าความชุ่มชื้นแล้วก็ความยืดหยุ่นของผิวเพิ่มขึ้นริ้วรอยดูลดลงนอกจากไฮยาที่ทำหน้าที่ในการดูดแล้วก็กักเก็บน้ำให้กับผิวแล้วเนี่ยค่ะเขายังมีสารที่ให้ความชุ่มชื้นผิวอย่างเช่นตัวกลีเซอรีนบิวทรีนไกลคอลด้วยนะคะไซส์เล็กราคา129บาทค่ะส่วนไซส์ใหญ่ก็อยู่ที่520บาทถ้าเราดูจากสูตรเนี่ยส่วนประกอบหลักๆเขาก็จะเน้นพวกสารให้ความชุ่มชื้นนะแต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีสารที่มาช่วยเคลือบเพื่อป้องกันความชุ่มชื้นผิวเนี่ยระเหยออกไปสักเท่าไหร่เวลาใช้ถ้าจะให้ดีอาจจะต้องเติมครีมบำรุงที่มี emollient ที่คอยเคลือบผิวไว้อีกทีอะค่ะเป็นการช่วยนะเพราะว่าเขามีตัวที่มา กักเก็บความชุ่มชื้นก็คือตัวที่มาดูดน้ำเข้าสู่ผิวคือไฮยาเนี่ยดีละแต่ยังขาด emollient แบบที่บอกนะคะเพราะฉะนั้นในแง่ของการเป็นมอยเจอไรเซอร์ตามคำเคลมหม่องให้ที่ประมาณ8เต็ม10แล้วกันเนาะต่อไปสูตรที่4นะคะขวดสีทอง hadalabo Premium Hydrating Lotion ค่ะตัวเนื้อโลชั่นเขาก็จะหนืดๆหน่อยใสๆนะคะหม่องว่าคล้ายๆกับตัวสีฟ้าเลยนะแต่ว่าออกแนวหนืดกว่าสีฟ้าหน่อยเวลาทาก็รู้สึกว่าให้ความชุ่มชื้นนะคะ feel มันจะคล้ายๆกับสีขาวอะที่แบบเหมือนมีอะไรมา เคลือบๆผิวหน่อยลื่นๆหน่อยแต่ว่าไม่ได้เหนอะหนะจนเกินไปนะคะสูตรสีทองเนี่ยทางแบรนด์เขาก็เคลมมาเรื่องเดียวหลักๆเลยก็คือการเป็นมอยเจอไรเซอร์ให้ความชุ่มชื้นผิวเหมือนกับสูตรสีขาวนะเขาใส่ไฮยามาหลัก5โมเลกุลนะคะในขณะที่ตัวสีขาวเนี่ยใส่มา4เนาะก็จะมีโซเดียมไฮยาลูโรเนตตัว hydrolyzed hyaluronic acid นะคะที่สามารถซึมสู่ผิวได้ชั้นลึกสุดมี super hyaluronic acid นะคะที่ไปทำงานร่วมกับโซเดียมไฮยาลูโรเนตช่วยเพิ่มการอุ้มน้ำให้กับผิวถึง2เท่า3ตัวนี้จะเหมือนกับตัวสูตรสีขาวแต่ที่แตกต่างก็คือสูตรสีทองเนี่ยจะไม่มีโซเดียม hyaluronic acid โมเลกุลกลางที่ช่วยให้ผิวชั้นในอุ้มน้ำได้แต่เขาจะมี hyaluronic acid เพิ่มมาอีก2ตัวก็คือโซเดียม hyaluronate crosspolymer ก็คือทำหน้าที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวและสามารถที่จะเคลือบนะป้องกันการระเหยของน้ำออกไปได้ด้วยแล้วก็ตัวที่5จะเป็นตัว cationic hyaluronic acid เป็นตัวที่เขาเคลมว่าสามารถคงความชุ่มชื้นให้กับผิวได้แม้กระทั่งตอนที่เราล้างน้ำออกไปแล้วมีการทดลองใช้ cat hyaluronic acid นะคะเทียบกับโซเดียม hyaluronic acid ที่ความเข้มข้นเท่ากันก็คือ 1% นะผสมกับน้ำแล้วก็ทาลงที่ผิวแล้วก็ปล่อยให้น้ำไหลผ่านเป็นเวลา5นาที10นาที15นาทีพบว่า hyaluronic acid เนี่ยค่ะถูกน้ำชะล้างออกไปแทบจะหมดเลยในขณะที่ cationic hyaluronic acid ยังสามารถที่จะเกาะอยู่บนผิวได้นะคะคุณทำให้ cationic acid เนี่ยสามารถที่จะให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ต่อเนื่องแล้วก็ยาวนานถึงแม้ว่าเราจะมีการล้างออกไปแล้วนะคะสูตรนี้นอกจากจะมี hyaluronic acid 5โมเลกุลที่มาช่วยในการให้ความชุ่มชื้นแล้วก็เคลือบผิวแบบที่บอกเนี่ยเขายังมีสาร humectant นะที่มาช่วยดูดน้ำให้ความชุ่มชื้นกับผิวอีก4ตัวนะคะแล้วก็ยังมีสาร emollient นะคุณที่ทำหน้าที่เคลือบเพื่อป้องกันการระเหยของน้ำอีกถึง3ตัวขวดเล็กอยู่ที่ประมาณ129บาทค่ะขวดใหญ่ก็580บาทสูตรสีทองเนี่ยจะแพงกว่าสูตรสีขาวหน่อยสูตรนี้เขาก็ชูไฮยาเป็นหลักนะคะแล้วก็มีการใส่ hyaluronic ถ้าดูจากจำนวนสารเนี่ยใส่มาเยอะกว่าสูตรสีขาวนะคุณแต่ปริมาณเนี่ยเราอาจจะไม่มั่นใจแล้วเพราะว่าสารไฮยาแต่ละตัวที่เขาใส่มาเนี่ยอยู่หลังสารกันเสียนะซึ่งสารกันเสียแต่ละสูตรที่ใส่ไปก็ใส่ไม่เยอะหรอกนะคะแปลว่าปริมาณที่ใส่เนี่ยน่าจะน้อยกว่าสารกันเสียแต่ว่าในสูตรเขาก็ถูกทดแทนด้วยพวก humectant นะแล้วก็สารที่เป็น emollient ช่วยเคลือบผิวอีกหลายตัวเลยทางแบรนด์เขาก็เคลมว่าเหมาะสำหรับคนพักผ่อนไม่เพียงพอผิวโทรมผิวแห้งอะไรเงี้ยค่ะหมองว่าในแง่ของการให้ความชุ่มชื้นเท่าที่หมองใช้หมองว่าให้หมองให้9เต็ม10เลยนะถือว่าโอเคนะคะตัวสุดท้ายนะคะเป็นสูตรสีแดงนะก็คือ hadalabo Retinol Lifting and Firming Lotion นะคะอันนี้หมองใช้หมดไปแล้วนะเราไม่ได้ซื้อมาเพิ่มนะคะเนื้อโลชั่นก็จะคล้ายๆตัวสีน้ำเงินนะก็คือออกแนวแบบใสๆหนืดเล็กๆนะคะให้ความชุ่มชื้นผิวเวลาทาเนี่ยก็รู้สึกว่าคล้ายๆกับพวกสูตรสีทองนะก็คือเหมือนมีอะไรมาเคลือบผิวให้ความชุ่มชื้น ค่อนข้างยาวนาน แต่ว่าไม่ได้เหนอะหนะจนเกินไปนะคะ สีแดงทางแบรนด์เขาเคลมอยู่ 2 เรื่องหลักๆ ก็คือให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ลดเลือนริ้วรอย ทางฝั่งของการเป็นมอยเจอไรเซอร์เนี่ยค่ะ สูตรนี้ก็ใส่ไฮยามาถึง 4 ตัวด้วยกัน ซึ่งทั้ง 4 ตัวเนี่ยทำงานร่วมกันเนาะ ก็จะช่วยทำให้ผิวอุ้มน้ำแล้วก็ลดการระเหยของน้ำออกจากผิว ก็มีสารที่หมองคิดว่าน่าสนใจอยู่ 2 ตัวนะคะ เดี๋ยวหมองอธิบายทีละตัวแล้วกันเนาะ ซึ่งสารตัวแรกคือตัว Limnanthes alba seed oil นะคะ เป็นน้ำมันจากต้นมีดาวฟอร์มนะ มีการทดลองนำสารต่างๆ ที่ได้จากการสกัดเนี่ยนะคะ มีสรรพคุณในการรักษาความชุ่มชื้นให้กับผิว ส่งผลต่อการลดเลือนริ้วรอย แล้วก็มีฤทธิ์ต้านการอักเสบได้อีกด้วย ส่วนสารอีกตัวที่หมอคิดว่าน่าสนใจเนี่ยนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ตัว Lactobacillus ferment filtrate นะคะ เป็นสารที่ได้จากการหมักบ่มพวกน้ำนมถั่วเหลืองอะเนาะ ซึ่งเคลมว่าอุดมไปด้วยสารไอโซฟลาโวนนะคะ มีงานวิจัยนะคะพบว่าที่ผิวของคนและก็หนูที่ทดลองใช้สารนี้เนี่ยสามารถที่จะกระตุ้นการสร้าง hyaluronic acid ได้เพิ่มมากขึ้นนะ ก็สารนี้ก็ไปช่วยกระตุ้นการสร้างไฮยาได้อีกนะ จากการที่เดิมเขาก็ใส่ไฮยามาเยอะอยู่แล้วก็คือใส่มาตั้ง 4 ตัวนะคะ อีกเรื่องหลักๆที่สูตรนี้เคลมเลยก็คือการเป็น anti aging นะ ก็คือไปช่วยลดเลือนริ้วรอย ใส่สารที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยหลักๆมา 2 ตัวนะคะ ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยเขาเรียกสาร 2 ตัวนี้ว่า Elasgro นะคุณ ซึ่ง Elasgro เนี่ยค่ะก็จะประกอบไปด้วย hydrolyzed คอลลาเจนแล้วก็ hydrolyzed อิลาสตินนะคะ ที่เคลมว่ามาช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะแล้วก็มากระตุ้นการสร้างอิลาสตินนะคะ เนื่องจากว่าเป็นสารที่โมเลกุลเล็กดูดซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายนะคะ ก็ช่วยให้ผิวยืดหยุ่นกระชับแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยได้ สูตรนี้ราคาจะสูงกว่าสูตรอื่นๆหน่อยนะคุณขวดเล็กอยู่ที่ 139 บาทนะคะ ส่วนขวดใหญ่เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 620 บาทค่ะ ในแง่ของการเป็นมอยเจอไรเซอร์เนี่ยสำหรับสูตรสีแดงเนี่ยนะคะหมองทาแล้วหมองรู้สึกจากสูตรแล้วก็จากการใช้ของหมองเองหมองทาแล้วหมองรู้สึกชุ่มชื้นพอสมควรนะหมองให้ที่9เต็ม10เท่ากับสูตรสีทองเลย ส่วนในแง่ของการลดเลือนริ้วรอยเนี่ยเนื่องจากว่าเขาใส่ที่เป็นตัวคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินที่ทางแบรนด์เขาก็เคลมว่าขนาดเล็กแล้วเนาะแต่ว่าหมองว่ามันต้องใช้เวลาค่ะหมองยังไม่ค่อยจะเห็นผลชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของการเป็น anti aging เนี่ยให้5เต็ม10ค่ะถามว่าส่วนตัวหมองในบรรดาทั้ง5สูตรเนี่ยหมองชอบสูตรไหนมากที่สุดเดี๋ยวหมองต้องบอกก่อนว่าเหตุผลที่หมองชอบเนี่ยมีอยู่2เรื่อง1การที่หมองรู้สึกว่ามันตรงกับคำเคลมแล้วก็เรื่องที่2ก็คือว่ามันใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันหมองเพราะฉะนั้นสูตรที่หมองชอบนั่นก็คือสูตรสีแดงนะคะตัวสูตรสีแดงเนี่ยอย่างที่บอกว่าช่วยให้เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยแล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วยมันก็เหมาะกับผู้หญิงในวัย30แบบเรานะแล้วก็ถือว่าค่อนข้างครบแล้วก็ถามว่าตรงคำเคลมไหมหมองว่าในแง่ของความชุ่มชื้นเขาโอเคนะคะส่วนในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมากแต่หมองคิดว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาเนาะทั้งหมดนี้ก็เป็นรีวิวนะคะที่หมองเองวิเคราะห์จากสูตรรวมถึงประสบการณ์การใช้เองด้วยแหละอย่างที่บอกว่าลางเนื้อชอบลางยาคุณใช้อาจจะได้ผลแตกต่างกันในแต่ละคนขึ้นอยู่กับสภาพผิวของคนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครชอบสูตรไหนใช้สีไหนอยู่บ้างอย่าลืมมาเมาท์มอยกันนะคะอ๋อเราลืมเริ่มแจกของไปเลยนะคะสำหรับคุณที่ อยู่ทาง YouTube นะหม่องแจกให้เซตนี้นะคะ มูลค่าน่าจะพันเกือบ 2,000 ละ คุณที่อยู่ทาง YouTube เนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาว่าใช้ฮาดะลาโบเนี่ยชอบสูตรไหน หรือว่าใครที่ยังไม่เคยใช้เนี่ยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยว่าอยากใช้สูตรไหนนะคะ เดี๋ยวทางทีมงานเนี่ยจะไปสุ่มเลือกมานะคะ แล้วก็ส่งผลิตภัณฑ์ให้เลย อย่าลืมเข้ามาเช็คทาง Facebook นะคะว่าเป็นผู้โชคดีหรือเปล่า ปกติเดี๋ยวทางทีมงานเขาจะไปวางลิงก์ไว้ให้ แจ้งชื่อที่อยู่ในการส่งของรางวัลเนี่ยค่ะต้องเข้ามาคอมเมนต์ที่ Facebook นะคุณ เพราะว่าจากที่เราเล่นมาคุณหลายคนเนี่ยไม่ได้เข้ามาแจ้งนะคะ ส่วนคุณที่เป็นแฟนตัวยงที่อยู่ทาง Facebook อันนี้แจกให้เลยนะคะ ใครที่มีเครื่องหมายเพชรก็รอรับได้เลยสุ่มเลือกให้นะคะ ทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะ อย่าลืมเข้ามาเป็นแฟนตัวยงกันเยอะๆ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยาหม่องก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปกับคนที่คุณรักนะคะสำหรับวันนี้กูรูยาหม่องไปแล้ว